โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Channel เอ่อณัฐพลอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเอ่อสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า นะครับผม อ่า แล้วก็จะมาสอนวิธีการลงปลั๊กอิน Texture Pack แล้วก็ Map เลยนะครับผม แล้วก็สอนการเชื่อม เอฟ ที พี นะครับผม อ่า เพื่อไม่เป็นทุยอ่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกก็เข้า Google นะฮะ อ่า เว็บที่ผมจะใช้ในการเปิดเซิร์ฟก็คือเว็บชมใจสโตร์นะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับผม พอเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ สำหรับ ท่านผู้ชมที่ยังไม่มีบัญชีนะครับผม ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับผม อ่า พอสมัครเสร็จแล้วก็ให้ทำการล็อกอินตรงนี้เลยนะครับผม ผมขออนุญาตเอ่อล็อกอินสักครู่นะครับผม พอทำการเอ่อล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับผม ก็สำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ทำการเติม point นะฮะ ก็ สามารถกด ตรงนี้เพื่อเติม point ได้เลยนะครับ อ่ะ ผมได้ทำการเติมแล้วนะครับผมกับอ่าแอดมินนะฮะ เว็บนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับผม ผมมาแนะนำนะครับ ก็ พอมาหน้านี้แล้วก็เลื่อนขึ้นนะฮะ นำลิงก์ซองของขวัญมาใส่ได้เลยนะครับ โอเค เติมตอนนี้เอ่อมีโปรโมชั่นเติม point คูณสองอยู่นะครับผม ก็รีบๆกันหน่อยนะครับผม นะ ก็ จากนั้นก็มาที่คำว่าสร้างเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าทำการ เอ่อเติม point เสร็จแล้วนะฮะ เราจะไปกันอย่างช้าๆนะครับ ต่อจากนั้นก็ ให้เลือกเวอร์ชันที่ท่านผู้ชมต้องการที่จะเปิดเลยนะครับ ผมจะเปิดเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า นะครับผม มีหลายเวอร์ชันอยู่นะ มี หนึ่งจุดสิบแปด นะครับผม หนึ่งจุดสิบเก้า นะ แล้วก็มีเซิร์ฟเรียมด้วยนะครับ สามารถลง mod ลงปลั๊กอินได้นะครับผม นะ ก็ผมจะทำการเปิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า นะครับผม อ่า ห้า point หนึ่งวันนะครับผม ราคาถูกมากๆเลยนะครับผม อ่ะ กดซื้อเลยนะครับผม รอสักครู่นะ โอเค ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่า สามารถ เอ่อ อะไรวะ เออ นั่นแหละ <laughs> กดตกลงเลยนะครับผม นี่ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่เลยนะครับผม ก็จะมี ไอ พี แล้วก็ พอร์ตด้วยนะครับ ลืมบอกนะครับผม เอ่อ เชื่อม เอ้ย อะไรวะ เช่าหนึ่งวันเขาจะแถมให้อีกสองชั่วโมงนะครับผม เห็นไหม หนึ่งวันกับอีกหนึ่งชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับผม เอ่อ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เรามาเริ่มกันเลย ไปที่คำว่าจัดการนะครับ นี่เลยนะครับผม อ่า สามารถเปิดได้เลยนะครับ แต่ผมยังไม่เปิดนะ ผมจะสอนเชื่อม เอฟ ที พี ก่อนเลย กดมาที่คำว่า เอฟ ที พี Server มุมขวาบนนะฮะ นี่เลยครับผม ก็จะโชว์ ไอ พี พอร์ต แล้วก็ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านนะครับผม เข้าแอป เอ่อ อาร์ เอส File Manager เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ DOWLOAD ไว้ให้ด้านล่างคลิปอีกเช่นเคยนะครับ เอ่อ สามารถหาโหลดได้จาก Play Store เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วก็มาที่คำว่า เอฟ ที พี แล้วก็มาที่เครื่องหมายบวกด้านล่างขวามือนะครับ แล้วก็กดคำว่า new นะฮะ รูปก้อนเมฆนะครับผม แล้วก็ เอฟ ที พี แล้วก็ข้างบนนะครับ ก็เอา ไอ พี เมื่อกี้ที่เราทำการ Copy มาวางนะครับผม อ่า ต่อไปก็ username นะครับ ไม่รู้อะ รหัสผ่าน อ๋อ ณัฐพล ศูนย์เจ็ดศูนย์สามสองศูนย์ศูนย์ห้า at twx อ่า โอเค พอทำการใส่เสร็จแล้วก็กดโอเคเลยนะครับผม อ่า เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับผม ก็กดเข้าไปเลย ก็จะมีไฟล์เยอะแยะมากมายนะครับผม นะ มาที่ระบบเลยนะครับ ที่ อ่า ระบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ DOWLOAD ไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยนะครับผม ทำการแตกไฟล์มาเลย โอเค กดเข้าไป ก็ทำการแตกไฟล์มาให้หมดเลยนะครับผม แมป อ่า แล้วก็อะไรอ่ะ หน้าหีนะฮะ เอ๊ะ ตัวหน้าหีนี่ไม่ต้องนะ มาที่ระบบก่อนเลย อ่า กด Copy มาให้หมด นี่กดตรงนี้ เอ่อ นี่เลยนะฮะ แล้วก็ทำการคัดหรือ Copy ก็ได้เนาะ เดี๋ยวผมจะคัด โอเค เอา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  เนี่ยผิด เอาใหม่ เอาใหม่ กดคัดเลยนะครับผม แล้วก็ปัดมาทางซ้ายนะฮะ ปัดมาทางซ้าย ฟึบ ไปที่แฟ้มของปลั๊กอินนะครับผม อ่ะ แล้วก็กดพาสหรือวางเลยนะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับผม ใช้เวลา เอ่อ ไม่นานนะครับ อืม ไม่นานเลยจริงๆ <laughs> เดี๋ยวผมจะ ตัดไปตอนที่เสร็จแล้วนะครับผม โอเคครับผมก็ทำการ เอ่อ วางเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปก็มาลง เอ่อ โวนะครับ หรือแมป โว โว ใช่ใช่ โว อ่ะ ก็ปัดขวาเนี่ย มาที่ ไหนล่ะ มาที่แมปนะครับ แล้วก็ก๊อปมาให้หมดเลย แล้วก็กดคัดนะฮะ แล้วก็ปัดซ้ายนะ แล้วก็ไปที่คำว่า โว ตรงนี้ โอเค กดเข้าไป แล้วก็ทำการกดพาสลงไปเลยนะครับผม ใช้เวลาไม่นานนะครับ กด overwrite ลงไปเลย over ลงไปอีก fail เหรอ อืม ลง เอ่อ เอาเป็นสปาวก่อนงั้น ไปที่โวใหม่นะครับ วาง โอเค สปาวลงได้นะครับ ก็ มาที่ หน้านี้นะครับ หน้าแรกเลย มาที่คำว่า Resource Pack นะครับผม เราจะทำการลง Resource Pack กันนะ ก็ปัดขวาอีก นี่นะครับ ไฟล์นี้คือ Texture Pack ของ ระบบเลย กดคัดมานะครับ วางเลย <coughs> เขาเปลี่ยนตัวรันใหม่หรือเปล่า <coughs> รอสักครู่นะครับผม <coughs> โอเค วางเสร็จแล้วก็แตะค้าง กดมาที่คำว่า rename นะครับผม แล้วก็ copy ชื่อมา ชื่อไฟล์ คัดลอกมา แล้วก็มาที่ ไฟล์ resource pack นะครับ กดเข้าไปเลย กดมาที่สามขีดไข่ปลามุมขวาบนนะครับ มาที่คำว่า edit ข้างบนสุดเลย กดไป แล้วก็จะเจอตรงนี้นะครับ อ่า force resource นะครับผม ลบ แล้วก็พิมพ์คำว่า true ลงไป ก็มาตรงนี้นะครับ enter มาครั้งหนึ่ง หรือว่า ง่ายๆเลยก็ลบตัวนี้ออก สี่เหลี่ยมออก แล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์ตรงนี้นะครับ แตะค้างกดวาง ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะ กดเซฟมุมขวาบนเลย กด yes นะฮะ yes โอเค เสร็จแล้ว จากนั้นก็หาคำว่า server property นะครับผม เนี่ย ตัวเนี้ย โอเค กดเข้าไปเลย ก็กด สามขีด edit นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ตรงที่แสดงอยู่หน้านี้นะครับ ก็ลบไปเลย test นะฮะ เอ๊ะ เมื่อกี้มันชื่ออะไรนะ หน้าหีใช่ไหม หน้าหี C โอเค port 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 ใช่ไหม หนึ่งเก้าหนึ่งสามสองนะครับผม ไม่ต้องไปเปลี่ยนมัน Spawn Protect นะฮะ ลดออกไปเหลือศูนย์นะครับผม Max Player ก็คือผู้เล่นสูงสุดนะครับ เอ่อ ผมจะเอาเป็นสัก ห้าสิบ คนนะครับผม แล้วก็แป๊บนึงนะ มาที่ Level Name ก็คือ แมปเริ่มต้นนะครับผม เมื่อกี้อะไร เราลง Spawn ใช่ไหม ก็พิมพ์ Spawn ชื่อแมปนะครับผม ต่อจากนั้นก็กด save ไปเลย กด yes เลย Error เอาใหม่ เอาใหม่ อ๋อ ทำไมไม่ได้วะ เอาใหม่ เอาใหม่ Server Property เข้ามาที่ไฟล์ Server Property นะฮะ ก็ได้แล้วนี่หว่า มันน่าจะบั๊กนะฮะ อ่า โอเคครับผม ต่อจากนั้นก็ไปที่เว็บเลยนะครับผม เว็บไซต์นะครับ ไปที่เว็บไซต์เลย กดเข้า Google นะฮะ รอสักครู่ ต่อจากนั้นก็ทำการกดเปิดเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับผม อ่า กดเปิดเซิร์ฟเวอร์ โอเค อ่า สถานะเป็นออนไลน์แล้วนะครับผม อ่า ออนไลน์แล้วเนาะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเปิดเซิร์ฟนะครับผม เอ่อ Copy ไอ พี และพอร์ตมาเลยนะครับ โอเค ไปเจอกันในเกมนะครับผม อ่า โอเคครับผมก็ทำการเข้าเกมมาแล้วนะครับผม กดมาที่คำว่า play นะครับ กดไปที่ friend ต่อจากนั้นก็กดตรงนี้เลยนะครับ ใส่ชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตั้งเป็นอะไรก็ได้เนาะ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาที่ server address นะครับผม ก็ใส่ ไอ พี ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้เลย โอเค นี่นะครับ หนึ่งห้าสี่จุดสองศูนย์สองจุดสามจุดหนึ่งสองหก นะครับผม พอร์ตนี้ต้องเปลี่ยนไหม เอาเปลี่ยนแหละ เมื่อกี้อะไรนะ หนึ่งเก้าสองศูนย์แปด เนาะ โอเค กด play เลยนะครับผม กด play อ่ะ ขึ้นหน้าแบบนี้ก็ทำการกด DOWLOAD and join เลยนะครับ เป็นการโหลดเทคหน้าเซิร์ฟเวอร์นะครับผม รอสักครู่นะครับ <coughs> โอเค เข้าเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วนะครับผม เราจะทำการสมัครเลยนะครับ ทับ reg ก็ poiu หนึ่งสองสามสี่ นะครับผม อ่ะ ทำการสมัครเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม ของตามของฟรีนะครับ นี่เลยนะครับผมที่แจกนะครับ เราจะให้ โอ พี ยังไง ก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย command send นะครับผม ก็พิมพ์ไปว่า โอ พี แล้วก็ต่อด้วยชื่อตัวเองเมื่อกี้นะครับผม ของผมก็จะเป็น admin go นะครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่าส่งเลยนะครับ โอเค นี่นะครับ มันก็จะบอกว่าคุณได้ ไอ พี ไอ อาร์ พี โอ พี สิ โอ พี ใช่ใช่ โอ พี โอเค แล้วก็จะ game mode C เลยนะครับผม อ่า ได้แล้วนะครับผม ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะยาวมากเลยนะครับผม ก็นะครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับผม ไว้เจอกัน see you again ครับผม